ถ้าน้องๆอยากสอบติดนะต้องดูคลิปนี้ดีๆเลยแบบว่าโฟกัสจ้องจ้องตลอดห้ามละสายตา
สอบติดแล้วครับ BIR ธรรมศาสตร์ เย้ สวัสดีครับ ชื่ออาร์ครับผม ตอนนี้ติดรัฐศาสตร์ อินเตอร์ของธรรมศาสตร์ครับผม หรือ BIR TU ครับ
สวัสดีครับพี่พลนะครับสอบติด BIR TU แล้วครับผม
โดยส่วนตัวนี้ชอบสังคมตั้งแต่ตอนเรียนม.ปลายครับผม สนใจในด้านนี้มา
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่างประเทศนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศเยอะแล้วผมก็เห็นวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของเขาแล้วสิ่งที่ผมสะดุดตาเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ยแหละครับ
ที่โรงเรียนผมเนี่ยตอนม หก เขาเหมือนมีแบ่งสองเทอมนิติศาสตร์เทอมหนึ่งแล้วก็รัฐศาสตร์อีกเทอมหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนทั้งสองเทอมแล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบรัฐศาสตร์ครับ ก็เลยหาคณะที่อยากจะเข้าครับว่าเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ครับผม ซึ่ง BIR ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับผมมากที่สุดครับ
ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์แน่นอนว่าสิ่งที่เขาเห็นได้คือเบียร์นะฮะผมเห็นมันว่าเป็นตัวแทนของคำว่าวัฒนธรรมนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนเพื่อเศรษฐกิจหรือว่าอะไรแต่บางทีมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเข้ามาด้วยหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมันเป็นตัวเชื่อมกันสองอย่าง
เริ่มเช็คข้อมูลครับว่าคณะเขาต้องการอะไรต้องการคะแนนแบบไหนครับ แล้วก็เรียนครับผมหาที่เรียนที่มันได้คะแนนตรงเป้าที่สุดครับ
การเตรียมตัวเข้ารัฐศาสตร์ของพี่นะครับก็คือว่ากินกินนอนนอนนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเก่งไหม ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นหนึ่งเลยคะแนนอังกฤษนะครับน้องๆต้องเตรียมตัวให้ดีคะแนนอังกฤษถ้าน้องมีก่อนภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีนะครับมันก็จะดีมากน้องโอเคคะแนนอังกฤษเราไม่ต้องห่วงแล้วเรามียื่นแล้ว
รอบแรกก็คือเหมือนยื่นคะแนนภาษาอังกฤษครับผมใช้มี ไอ เอลท์ แซท ที ยู เก็ต หรือว่ายื่นโท โทฟิก โทเอล มั้งครับ แล้วก็ <laughs> ผมใช้คะแนน ที ยู เก็ต เป็นคะแนนยื่นนะผมเพราะว่าน่าจะง่ายที่สุดนะผม แล้วก็รอบสองก็เตรียมตัวครับผมก็เรียนกับพี่แนทนี่แหละครับ
เราจะเริ่มที่เนื้อหารัฐศาสตร์อันนี้คือเริ่มเข้าที่จะสอบตรง BIR แล้วครับสำหรับพี่นะพี่เริ่มด้วยการอ่าน theory เยอะๆก่อนเนื้อหารัฐศาสตร์เนี่ยพี่มองว่ามันต้องมาก่อนเพราะว่ามันสามารถใช้วิเคราะห์ข่าวได้เหตุการณ์ปัจจุบันคือน้องต้องเข้าใจเนื้อหาหรือ theory ของรัฐศาสตร์ก่อนให้แน่นอนว่ามันคืออะไรจริงๆเวลาที่เราเข้าใจ theory เนี่ยเราจะมาอ้างอิงได้กับเหตุการณ์สามารถโยงเนื้อเรื่องได้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรได้และหลังจากนั้นน้องต้องอ่าน history นะครับถามว่าทำไมมันคือการฝึกวิเคราะห์ครับ
ที่มองว่าการใช้ theory เนี่ยควบคู่กับ history เนี่ยมันจะเหมือนเราได้เอา theory มาวิเคราะห์ว่าประวัติศาสตร์ที่มันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยมันเพราะอะไรและที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะอะไร
เพราะพี่มองว่ารัฐศาสตร์มันก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มอ่านข่าวต่างๆข่าวพี่ว่าสำคัญเลยครับถ้าน้องอ่านเก็บมาได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อน้องมากและนี่คือวิธีการเตรียมตัวของพี่ครับ
จริงๆ ตอนแรกผมพอมีความรู้รัฐศาสตร์มาแค่พื้นฐานครับที่เรียนจากที่โรงเรียนนะครับผมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าจริงๆ ความรู้รัฐศาสตร์ของเรามันยังไม่มากพอที่จะสามารถสอบติด BIR ได้ครับผมเราผมก็เลยต้องหาที่เรียนเพิ่ม
เนื่องจากที่โรงเรียนเราก็ต้องสอบแล้วก็ไม่มีเวลาทำในการอ่านหนังสือที่เพียงพอ
ตอนนั้นมันต้องสอบปลายเดือนกุมภาครับผม ซึ่งผมเพิ่งมาหาที่เรียนก็คือตอนต้นเดือนกุมภาครับ ตอนนั้นผมเครียดมากครับ เพราะว่าจริงๆ มันเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดของผมเองด้วยแหละครับ ที่ไม่เช็คเวลาให้ดี ไม่เช็คไทม์ไลน์ให้ดีว่าเวลาไหนเราควรทำอะไรครับผม การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ก็ปัญหาที่พี่พบระหว่างการที่พี่เตรียมตัวสอบนี้นะคือ essay นะครับคือพี่อดมากๆเรื่อง grammar grammar เนี่ยใช้เขียน essay ซึ่งเป็นส่วนที่พี่มองว่ายากสุดละพี่อาจจะเป็นที่จะต้องหาที่เรียนพิเศษเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง
จริงๆตอนตอนก่อนเรียนครับผมก็ก็รู้สึกว่าตัวเองก็พอมีความรู้มาพอสมควรครับผมพอมาเริ่มเรียนแค่รอบเรียนรู้สึกว่าแบบเราแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับในรัฐศาสตร์ครับผมเรายังแทบไม่มีความรู้อะไรที่จะมากพอที่จะไปสอบได้เลยครับผม
คะแนนของ essay แรกที่พี่เขียนที่นี่สอง สองเต็ม สิบพี่ติดทั้ง grammar ทั้งเนื้อหาเขียนวกไปวกมาวกมานั่นแหละนั่นแหละคือที่พี่ติดพี่นัทเขาก็มานั่งแกะให้ดูว่าแต่ละ paragraph แต่ละจุดที่เราเขียนเนี่ยประโยคแต่ละประโยคเราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ได้ไหมหรือสามารถเอาเนื้อหาอะไรมายัดใส่ได้แบบ theory ต่างๆมายัดใส่อะไรได้ไหม
ผมตอนนั้นผมคิดว่ายังไงก็ต้องสอบยังไงก็ต้องเรียนให้ทันนะผมก็เลยต้องเรียนทั้งวันทั้งคืนเลยครับเรียนเรียนทุกวันเลยครับผมมันถึงเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากแต่ว่าพี่นัทก็ทำให้มันง่ายขึ้นได้ครับพอได้เรียนมาจนถึงเรียนเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะผมแล้วก็พี่นัทก็สอนได้ดีมากผมสามารถเรียนในเวลาที่แบบน้อยมากครับผมแล้วก็สามารถแบบติดออกมาได้ครับผม
ก็คะแนนสุดท้ายที่พี่ได้ก่อนที่จะเริ่มสอบถ้าพี่จำไม่ผิดก็น่าจะ สองจุดห้า ก็ขึ้นมาตั้งจุดห้า พี่ก็มองว่าเยอะแล้วนะ พูดเล่นพูดเล่นพี่ได้เจ็ด เจ็ดเต็มสิบคือถามว่า <laughs> มันไม่ได้เต็มพี่ก็ไม่ผิดหวังหมายถึงว่าสำหรับพี่นะพี่ได้เจ็ดเนี่ยพี่แม่งโคตร proud แล้วแบบ กูเก่งแล้วเว้ย พร้อมสอบเว้ยสวัสดีครับพบกับผมพลผมติด BIR ธรรมศาสตร์แล้วครับ เย้ ผมครับผมครับ
ข้อสอบครับผมสำหรับผมผมว่าออกตรงกับที่พี่นัทสอนเลยนะครับมันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นครับผม
ก็ไม่อยากจะขิงนะว่าทำไม่ได้เลย <laughs> ผู้เล่นพี่เสร็จก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงข้อ choice พี่กากาเดียวกาเดียวกาเดียวไม่ใช่กาพอรู้นะกาพอไม่รู้มันคืออะไร <laughs> คือพี่นัทเขา recap ทุกอย่างให้พี่หมดเลยก็คือแน่นอนว่าที่เรียน tutorrus มาก็คือใช้ได้ก็คือพี่สามารถกาได้อย่างมั่นใจว่าข้อนี้ต้องตอบข้อนี้คือทำเร็วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเราตัด choice กันแบบชุบๆๆก็คือจบ
ในส่วนของ part reading กับ part ความรู้รัฐศาสตร์ทั่วไปนี่ก็ที่ผมรู้สึกว่ามันออกแล้วก็ง่ายนะผมก็เพราะว่ามันด้วยช่วงที่ข่าวช่วงนี้มันเป็นข่าวเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนนะครับก็ข่าวเรื่องนี้ก็จะออกบ่อยครับแบบเช่นแบบมันมีข้อหนึ่งที่ถามว่าประเทศไหนไม่อยู่ในนาโต้อะไรอย่างนี้ครับผมก็แล้วก็มียูเครนขึ้นมามันก็เลยง่ายครับผม
ส่วน essay พี่รู้สึกว่าโจทย์พี่แนทยากกว่า ถ้าเราเตรียมตัวสิ่งที่ยากกว่า ก็คือเหลือดีกว่าขาดเอาง่ายๆพี่ว่ามันดีกว่า ก็คือถ้ารวมๆแล้วข้อสอบสำหรับพี่เองนะ ก็ค่อนข้างง่าย
คือตอนนั้นผมใช้เวลาเตรียมตัวแค่ไม่ถึงเดือนนะครับผมคือแบบมีเวลาเตรียมตัวน้อยมากครับแต่ว่าการที่ได้มาเจอกับพี่แนทเนี่ยแล้วก็ได้เรียนเนี่ยมันคือพี่แนทเขารวบรวมเนื้อหาแล้วก็แบบมีแต่เนื้อหาที่มันตรงประเด็นนะผมที่สามารถเรียนใช้เวลาน้อยนิดแต่ว่าได้เนื้อหาที่มากพอสมควรมากพอที่จะสอบติดได้ครับผมคือพี่แนทก็คือส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผมแบบติดได้เลยครับผม
อยากบอกพี่แนทว่า
Five minutes later.
ไม่รู้ครับว่าจะบอกอะไร แต่ว่า ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกอะไร แต่ก็ขอบคุณพี่แนทมากครับที่ช่วยในการติวผม แล้วก็เล่นกับพี่แนทก็ไม่ต้องคิดมาก พี่แนทก็อัธยาศัยดีครับ ก็คือเป็นคนใจดีคุยเล่นสนุกครับ มันเล่นกันเยอะๆฮะ เพราะว่าพี่แนทใจดีมาก
สามคำให้tutorrusนะครับผมสอนดีมากครับผม
tutorrus ใช่ไหมถ้าถ้าเป็นข้อสอบก็คือ นะถ้าเป็น tutorrus ก็สอนดีมาก พูดจริงๆนะ สอนดีจริงๆ แล้วก็ช่วยพี่สอบติดด้วย ขอบคุณครับ
ก็สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้า BIR นะครับผมอ่านข่าวเยอะๆนะครับผมดูข่าวเยอะๆก่อนไปสอบนะครับผมหรือว่าดูมาเยอะๆเลยครับพยายามอ่านหนังสือแล้วก็วางแผนการเรียนให้ดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนพี่นะครับเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนครับหลายๆเดือนยิ่งดีครับแบบครึ่งปียิ่งดีเลยครับ
เข้ามาตบพี่ได้ แต่ก็เข้ามาให้ได้ เตรียมตัวดีๆ อย่าประมาท อย่าคิดว่ามันง่าย เหลือดีกว่าขาดสิ่งสำคัญ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะสำคัญหมดอะเตรียมเตรียมมาเถอะ แล้วก็สอบทำได้ มั่นใจตัวเองก่อนสอบ แล้วก็อย่าคิดอะไร ทำเต็มที่แค่นั้นพอ